สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับเล่มนี้ ทัชใจ EP ที่ 5 แล้วนะคะ ยังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมค่ะ Conversation with God สารภาพกับทุกคนตามตรงเลยนะคะว่านิววางหนังสือเล่มนี้ไม่ลงเลยและในแต่ละครั้งที่หยิบขึ้นมาอ่านก็จะได้การตื่นรู้ใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ หัวข้อวันนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์ผู้คนต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรเป็นตัวดึงดูดเข้ามากันแน่ ทำไมเราถึงต้องเจอคนคนนี้ ทำไมเราเจอเหตุการณ์นี้บ่อยๆซ้ำๆ เรามาพูดกันถึงหน้าที่ 58 นะคะ พระเจ้าบอกว่าสิ่งที่เธอบอกว่าเลวร้ายในชีวิตไม่ได้มาจากการเลือกของเธอทั้งหมด ไม่ใช่ในแง่ที่หมายความว่าเธอตั้งใจให้เกิดแบบนั้นแต่สิ่งเหล่านั้นมาจากการสร้างสรรค์ของเธอเอง เธออยู่ในกระบวนการสร้างสรรค์เสมอ ทุกเวลา ทุกวินาที เธอคือเครื่องจักรแห่งการสร้างสรรค์ขนาดใหญ่ และเธอก็กำลังสร้างโลกความจริงใหม่ๆขึ้นมาเร็วเท่ากับความคิด เหตุการณ์ สถานการณ์ อุบัติการณ์ ทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดจากจิตสำนึก จิตสำนึกของแต่ละคนที่มีพลังมากพอให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้น จากบทความเมื่อกี้นะคะ พระเจ้าก็ได้ confirm กับเราเนาะว่าความคิดของเรามันสามารถสรรสร้างความจริงให้ปรากฏเกิดบนโลกภายนอกได้ค่ะ และหลายๆคนค่ะก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงโลกแห่งความเป็นจริงภายนอก หลายคนอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น พัฒนาตัวเองไปในด้านต่างๆให้มันดีขึ้น แต่อาจจะยังแก้ไขไม่ถูกจุด อย่างเช่นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงความคิดหรือ mindset ของตัวเอง ในหน้าที่ 59 นะคะ พระเจ้าได้บอกว่าเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองทำนั้นง่ายกว่าเปลี่ยนสิ่งที่คนอื่นทำมากนัก ก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดก็ตามคือ จงรู้และยอมรับว่าเธอได้เลือกให้มันเป็นอย่างนั้น และนิวก็ขอแทรกตรงนี้นิดนึงค่ะ หลายๆคนมักจะคิดว่าโอ้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นจากคนอื่นเป็นคนทำ มันจึงมาเป็นผลกระทบต่อชีวิตเรา เราคือเหยื่อกับสถานการณ์นี้หรือเปล่า แต่บทความเมื่อกี้เขาก็ได้ confirm ไว้ว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราแต่ละอย่างนั้นนะคะ เราต่างหากที่เป็นคนเลือกมันตั้งแต่แรก นิวขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันเลยนะคะ อย่างเช่นเราเลือกผู้ชายคนนึงเข้ามาในชีวิตเรา แล้วสุดท้ายแล้วเราผิดหวังเสียใจ บางคนบางครั้งอาจจะโทษว่าเขาไม่รักเรา หรือว่าเขานอกใจ หรืออะไรก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้นค่ะ เพราะเราเลือกเขาให้เข้ามาชีวิตตั้งแต่แรกจริงหรือเปล่า หรือกับบางคนค่ะ อาจจะลงทุนธุรกิจไปแล้วสุดท้ายผลไม่ได้เป็นอย่างหวัง ล้มเหลวผิดพลาดขึ้นมา เราก็อาจจะโทษว่าเศรษฐกิจไม่ดี มีคนโกง หรืออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว จุดเริ่มต้นจุดแรกคือเราเป็นคนเลือกที่จะลงทุนกับสิ่งนี้ใช่ไหม ต่อมานะคะ เมื่อยอมรับแล้วพระเจ้าได้บอกว่าจากนั้นจงพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นผิด แต่เพราะมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เธอเป็นอีกแล้ว มีเหตุผลเดียวที่จะทำอะไรก็ตามนั่นคือเพื่อประกาศต่อจักรวาลว่าเธอคือใคร เธอใช้ชีวิตเพื่อสร้างตัวเองให้เป็นอย่างที่เธอเป็น และเป็นตัวตนที่เธอปรารถนาจะเป็นมาตลอด มีเพียงเหตุผลเดียวที่จะไม่ทำสิ่งใดๆ นั่นคือ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เธอปรารถนาจะเป็นอีกต่อไป พูดอย่างกว้างที่สุดก็คือ สิ่งเลวร้ายทั้งหมดเกิดจากการเลือกของเธอ ความผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่การเลือกนั้น แต่อยู่ที่การเรียกว่าเลวร้าย เพราะเมื่อเธอบอกว่ามันเลวร้าย ก็เท่ากับบอกว่าตัวเองเลวร้ายด้วย เพราะเธอเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เธอถามว่าไม่มีหนทางอื่นที่จะเจ็บปวดน้อยกว่านี้หรือ คำตอบคือมี แต่ประสบการณ์ภายนอกของเธอจะไม่เปลี่ยนแปลง วิธีบรรเทาความเจ็บปวดจากประสบการณ์และเหตุการณ์ทางโลกทั้งของตัวเองและของผู้อื่นคือ เปลี่ยนวิธีที่เธอมอง ฟังกันมาถึงจุดนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าที่ของเราตอนนี้คือกลับเข้ามาโฟกัสที่ตัวเราและความคิดของเราเลยค่ะ ทุกๆความคิดเป็นพลังงานที่จะสามารถสร้างความเป็นจริงได้ และสิ่งใดที่เกิดขึ้นในชีวิตเราต้องตั้งสติก่อนว่า มันเกิดขึ้นโดยไม่บังเอิญแน่ๆ เราสร้างมันขึ้นมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ยอมรับมันแล้วเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์นั้นด้วยความคิดและวิธีการมองของเราค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งกระบวนการหนึ่งค่ะที่จะเป็นการยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น จากการเรียนรู้ทุกๆข้อผิดพลาดทุกๆความคิดที่ผิดแปลกไป และในทุกๆครั้งที่เจอสถานการณ์เหตุการณ์ใดก็ตาม จงแสดงถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณค่ะ ตัวตนที่แท้จริงนี้คือตัวตนที่คุณต้องการให้คุณเป็นยังไง และจะแสดงออกกับเหตุการณ์นี้อย่างไร นิวยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในชีวิตเรา เราจะตั้งสติก่อน หรือเราจะปะทะเลย นี่แหละสุดท้ายแล้วคือตัวตนที่เราเลือกค่ะ หวังว่า EP นี้จะมีประโยชน์กับทุกคนเหมือนเคยนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นิวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังคงเป็นหนังสือเล่มเดิมค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ